สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด เอ พี Honda อุบัติเหตุเป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตัวคุณ
แชร์กันได้ว่าเฮ้ยเนี่ยขนาดเราเป็นวิศวกรเราทำเองเราสร้างเองเรายังโดนเลยอ่ะ
อืมตอนนี้ยังยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น
<laughs> ไม่มี ชอบตรงนี้
หรือว่าประสบการณ์งานน้อยยังก็ยังไม่แน่ใจครับแต่ก็คือได้เห็นกับคนบุคคลอื่น
อืม อ๋อเจออะไรมาบ้างอะคะ
ๆก็ส่วนมากที่เจอในหน้างานตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ของผมก็คือหัวแตก
อืม
คือคือขั้นก็คือหนักแล้วนะครับ
อันนี้คือที่ของหล่นใส่หัวใช่ไหมคะอันนี้เป็นเพราะเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกเหรอคะหรือว่าหรือว่าใส่แล้วก็ช่วยไม่ได้
ใช่ครับ ที่ที่เจอล่าสุด เอ่อ ใส่แล้วใส่แล้วแต่ว่ามันเป็นหมวกกันน็อกที่ พันเขาเรียกอะไรอะ ความความความบางใช่ครับมันไม่ได้มาตรฐาน
ความหนามันไม่ไม่พอไม่อ๋อเหรอมีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ครับผม มันมีก็คือในลักษณะที่ว่า พนักงานเขาไปซื้อมาเอง คือปกติบริษัทเขาจะ
อ๋อจะมีให้
จะมีให้แล้วทีนี้วันหนึ่งเขาก็
อืม
ทำหาย
เอาว่าแล้วเชียวแล้วไปซื้อเองไม่กล้าบอกนาย
อ่า ไปซื้อเอง ครับ มันน่าจะมีอย่างนั้น
<laughs> ชอบตรงนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบเอ่ออุบัติเหตุที่เกิด ในที่ทำงานในฐานะวิศวกรกับอุบัติเหตุที่เกิดทางรถยนต์คือความแตกต่างกันเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนในความเห็นของเรา
ครับ ความเห็นของผมนะครับ
อืม
ผมว่ามันเท่ากันนะครับ
อืม
พูดถึงความเสี่ยงในการทำงานกับเสี่ยงในการขับขับรถ
ค่ะ
คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสติ
อืม
การใช้การใช้สติในการทำงานผมว่าการขับรถก็ก็เป็นงานอย่างหนึ่งนะครับคือจุดจุดหมายเดียวกันก็คือเป้าหมายเหมือนกับการทำงานเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าระยะทางของเป้าหมายตรงนั้นก็จะมีระยะเวลากำหนดระยะทางกำหนด แต่มันอยู่ที่ว่า อ่าเราจะใช้สติในการทำงานแล้วก็ขับรถ คือมากน้อยแค่ไหน
คือเราจะใช้เราจะใช้เวลาในการเดินทางไปให้ถึงจุดนั้นอะยังไง
ใช่ครับ โดยปลอดภัยด้วย
เราจะอ่าเราจะทำเราจะไปช้าๆแล้วก็ไปชัวร์ๆหรือว่าเราจะรีบๆแล้วก็เผื่อฟลุกเอา
ครับ อืม
<laughs> อันนี้มันพูดมันมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีที่สามารถใช้ได้กับทั้งงานแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันด้วยจริงๆนะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็ยังไม่เคยเจออุบัติเหตุทางรถยนต์หรือว่าทางถนนที่ที่อันตรายหรือรุนแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ ครับผม ครับ อืมสำหรับผมก็ยังยังถือว่ายังไม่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 หนักไม่หนักเท่าไหร่ครับ
อืม ยังไม่หนักเท่าไหร่เอ่ม นอกจากนอกจากอุบัติเหตุที่เกิดจากของหล่นใส่หัวแล้วก็เรื่องของความประมาทแล้วเนี่ยในพอจะนึกอะไรออกอีกบ้างไหมว่าในในมุมมองของวิศวกรเนี่ยมันยังจะมีอะไรอีกที่สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุในชีวิตของเราได้อีก
คือมันจะมีเครื่องจักร แล้วก็คนแล้วก็สภาพแวดล้อมคือสามอย่างที่
เครื่องจักรคนสภาพแวดล้อม
อ่าครับที่มันเป็นก็คือ
ซึ่งเราควบคุมได้อย่างเดียวเองนะในสามอย่างนั้นนะพอมานั่งฟังดูดีๆเครื่องจักรคนสิ่งแวดล้อมสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือตัวเราเอง
อ่า
ที่เหลือเครื่องจักรนี่คือเกิดเขาจะเสียจะเจ๊งขึ้นมาไม่เขาไม่มีการแบบว่าส่งจดหมายเตือนล่วงหน้าหรือ เอส เอ็ม เอส มาบอกนะ
อ่าครับ
<laughs> สภาพ
มันอยู่มันอยู่ที่คนนี่แหละครับถ้าเกิดว่า
อืม
มันดูแลรักษา
อืม
เหมือนสภาพแวดล้อมก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมเหมือนในโรงงานพวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีน้ำมันหล่อลื่นเกิด หกอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนเราไม่เอะใจว่าเอ้ย
อืม
มันคงจะไม่เกิดกับเราแต่ต้องคิดนะครับว่าถึงจะไม่เกิดกับเราแต่คนอื่นเขาอาจจะไม่เห็น
อืม อืม
ในสิ่งที่เราเห็นตอนนั้นอาจจะเป็นปัญหาได้ในเหมือนว่าการหกล้มอะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือว่า
มันเป็นความละเลยอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
มันมันจริงๆแล้วเคที่ว่าทุกคนมีอ่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบสมมุติว่าเราเดินไปตามท้องถนนใช่ไหมแล้วก็เราเห็นขยะอยู่ชิ้นหนึ่งที่มันไม่ได้อยู่ในถังอ่ะ
ครับ
ถามว่าเราจะหยิบขึ้นมาแล้วหยิบใส่ถังไหมในหัวเราเนี่ยก็คงแบบเอ้ยมันควรจะหยิบใส่ถังแล้วก็เดี๋ยวก็จะถามคำถามต่อไปคนที่ทิ้งทำไมเขาไม่ทิ้งให้ลงถังวะแล้วเขาจะแบบเฮ้ยแต่ถ้าเราหยิบแล้วมันสกปรกหรือเปล่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างมือที่ไหนคือแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือไอ้ที่เราไม่หยิบตรงนั้นเนี่ย ถ้ามีใครมาเดินเหยียบแล้วล้ม มันเป็นความผิดเราหรือเปล่า
ผมว่าส่วนหนึ่งครับ
นั่นดิเห็นไหม
ความละเลยเนาะ
คือเคที่ว่ามันเหมือนเป็นความละเลยมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเคที่ว่าหลายคนต้องเคยเจอเพราะว่าตัวเคที่เองอะ
ครับ
ยอมรับเลยว่าเหตุผลหนึ่งที่ไม่ยอมหยิบอะเพราะว่าไม่รู้ว่าสกปรกมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ล้างมืออีกเมื่อไหร่
อ๋อ ครับ
เออจะให้ฉันพกเจลไปทุกที่ก็ไม่ใช่เรื่องนะ <laughs> จะจะลองเออเนาะมันเป็นความละเลยอย่างหนึ่งด้วยนะ
อืมครับก็คือพูดถึงว่า
อืม
ตัวเราแล้วต้องมีสิ่งรอบข้างคือเพื่อนร่วมงาน
อืม
ก็ต้องช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาเป็นตา
ค่ะค่ะ
การทำงานทุกครั้งถ้าเกิดว่ามุมมองในสิ่งที่เราบอกว่า มันถูกเสมออะ
อืม
บางครั้งอาจจะเจ็บ
อืม
สักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
เป็นไปได้บางครั้งเราทำถูกหมดแล้วเราเช็คหมดทุกขั้นตอนแล้วแต่คนอื่น
ใช่ครับคนที่มาทำหลังเราหรือว่าคนที่เขายังไม่
ที่ทำงานกับเราเออหรือ ทำก่อนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาลืมไปหนึ่ง
ครับผม
step มันก็ถือว่ามันเป็นความผิดเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แล้วนะถึงตอนนั้นเพราะว่าอุบัติเหตุมันอาจจะเกิดไปแล้วก็ได้ใช่ไหมก็แย่นะแบบเนี้ย <laughs> พูดถึงอาชีพอาชีพวิศวกรนี่เป็นอาชีพที่รักและก็อยากทำมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าคะ
ครับ ครับผม <laughs> ก็เป็นอาชีพที่ ตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วครับเพราะว่าเรียน
อืม
ตรงมาเลยก็ด้านนี้เลย
คือรู้ตัวอยู่แล้วว่าอยากจะ
คือจบจบงานช่าง ครับผม
ทำหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ใจใจอะชอบดนตรี
ก็ ชอบร้องเพลง
ครับผม
เล่นดนตรีด้วยป่ะคะ
ก็ได้นิดๆหน่อยๆครับ
อืม
แต่ไม่ไม่ถึงกับว่าเก่งเหมือนกับ อะไรมากมาย
เซียนทั้งหลายในห้องนี้
<laughs>
เหมือนกันเราพวกเดียวกันชอบเฮฮาชอบร้องเพลงไปเรื่อยๆแล้วเริ่มร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
ครับ ตั้งแต่เด็กๆเลยอะครับผมก็เป็นลูก
อ๋อ
ลูกทุ่งบ้านๆนี่แหละครับเป็นคน
อืมอืมก็เริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแต่ก็อีกไม่นานนี้ก็จะมีผลงานมาให้เราได้
เดี๋ยวก็มีครับ
ซึ่งน่าจะเป็นอัลบั้มหรือว่าน่าจะในอินเทอร์เน็ต
เป็นซิงเกิลมากกว่าครับ
เป็นซิงเกิลเหรอคะแล้วแล้วเราจะ
ครับ
release ยังไงอะออกทางอินเทอร์เน็ตหรืออะไร
เดี๋ยวก็ติดตามใน YouTube แล้วก็ Facebook
Facebook
ของเมนทอนเองครับ
เมนทอน Facebook เอ่อใช้ชื่อว่าอะไรอะคะ
เมนทอนเพื่อชีวิตบ้านๆนะครับ
เพื่อชีวิตบ้านๆเลยนะคะชอบอะแล้วแต่งเพลงเอง
ก็แต่งเพลงเองครับ
แล้วเรามีทีมงานมาช่วยทำเพลงให้
ก็มีครับมีมีทีมงานครับ
อ๋อ เร็วๆนี้นี่คือเร็วขนาดไหนเผื่อแบบแฟนๆอ่ยากรู้
เอ อ กุมภามีนามีนาเมษาตรงนี้แหละครับครับ
ประมาณมีนาเมษาอ๋อโอเคก็อย่าลืมเข้าไปดูกันแล้วนะคะเมนทอนบ้านๆเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตบ้าน
อ๋อเพื่อชีวิตบ้านๆจะไปสลับของเขาทำไม
ๆครับ
อ่าโอเคถ้างั้นก่อนที่เราจะจากกันไปเอ่ออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้าง
ก็ ขอฝากเรื่องของความความปลอดภัยเป็นหลักนะครับก็ผมว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
ทุกทุกบ้านทุกคน
อืม
คงจะมีรถคนละคือหนึ่งคันมากกว่า
น่าจะนะ
น่าน่าจะมากกว่าหนึ่งคันด้วยซ้ำ
มันน่าจะใช่
สิ่งสำคัญที่สุดเวลาคุณออกจากบ้านก็ขอให้เช็คสภาพรถ
<laughs> อืม
เช็คสภาพความพร้อมของตัวเอง
ค่ะ
เหมือนว่า หลับเต็มตื่นหรือว่า
อืมทานอิ่มหรือยัง
สภาพอ่า เมาไม่ขับด้วยนะครับก็ขอฝากตรงนี้ไปด้วยแล้วก็อีกจุดหนึ่งฝากผลงานของเมนทอนเองนะครับ
มาไหมค่ะ อืม ครับ
ก็ คอยติดตาม ผลงานของเมนทอนทาง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook เมนทอนเพื่อชีวิตบ้านๆแล้วก็อีกหลายช่องทางที่
ค่ะ อีกแล้วช่อง
จะเสนอไปต่อหน้านี้ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันเอง <laughs> น่าจะเข้าไปดูข้อมูลจากใน Facebook ได้ใช่ไหมคะอ่าโอเค
ครับผม
ก็ได้ข้อมูลดีๆไปเนาะเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพวิศวกรอุบัติเหตุที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ก็อย่างที่เห็นคือเราพูดกันอยู่ตลอดเวลาแหละว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอาชีพอะไรกำลังทำงานอยู่กำลังทำอย่างอื่นอยู่เราไม่ได้ทำอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างตอนต้นรายการมันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งที่ปั้นจั่น
ครับ ทุกเวลา ครับ
ล้มลงมาแล้วก็แบบคลาดกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆไปนิดเดียวเองอะได้ดูข่าวนั้นไหมคะคือเหมือนปั้นจั่นมันวางอยู่บนแพแล้วมันก็ไม่ค่อยเสถียรอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้มันก็เกิดขึ้นได้หรือว่าในกรณีที่แบบว่าเราทำงานอยู่ในไซต์ก่อสร้างทำงานอยู่ทุกวันน่ะก็ยังมีอะไรหล่นใส่หัวได้อะแล้วแล้วแล้วแค่แค่เราพลาดเราประมาทแค่นิดเดียวว่าเราไปซื้อหมวกของเราเองก็ได้
อ๋อ ครับผม ยังมีอุบัติเหตุครับผม
ก็ไม่ใช่เรื่องดี <laughs> เช่นกันนะ คือความประมาทมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ มันไม่ใช่แค่แบบว่าการกระทำที่แบบว่าเกิดขึ้นณขณะนั้นอย่างเดียว
ครับ
อะไรที่เราคิดไตร่ตรองไว้แล้ว แล้วเราคิดว่ามันถูกบางทีมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ ได้ข้อคิดดีๆไปจากเมนทอนเยอะเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ รายการของเราเรายังมีช่วงของคลิปอุบัติเหตุจากทั่วโลก รวมถึง Traffic Reality แล้วก็ขับขี่อย่างปลอดภัยกับ Honda รอคุณอยู่ค่ะ